จังหวัดปัตตานีนะครับเร่งตรวจสอบรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมเพื่อป้องกันคนร้ายนำมาก่อเหตุความรุนแรงขณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในจังหวัดยะลาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยเห็นหน้าของคนร้ายนะครับที่ก่อเหตุคาร์บอมกลางเมืองยะลาอย่างชัดเจน นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุระเบิดกลางเมืองยะลาเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาโดยพบว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า สี่ คนขับรถกระบะตอนเดียวยี่ห้อ มาสด้า บี ที ห้าสิบ สีบรอนซ์เงินเข้ามาจอดอยู่ที่เกิดเหตุพร้อมทั้งพบคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างและชายต้องสงสัยอีกสองคนขี่จักรยานยนต์วิ่งผ่านจุดตรวจอสบริเวณสามแยกสเต็งโดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพใบหน้าของคนร้ายได้อย่างชัดเจนหนึ่งรายและอยู่ระหว่างการตรวจสอบเทียบเคียงใบหน้าของผู้ต้องสงสัย ส่วนความคืบหน้าในทางคดีนะครับนายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในฐานะผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดยะลาเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องขณะนี้มีข้อมูลกลุ่มคนร้ายและอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งหลังจากนี้จะมีการทบทวนมาตรการดูแลความปลอดภัยในเขตเทศบาลนครยะลาและพื้นที่เสี่ยงซึ่งจะมีการเพิ่มจุดตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่มอีกหนึ่งจุดคือบริเวณจุดตรวจสเต็ง อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบต่างทยอยเข้ามาดูแลความเสียหายที่เกิดเหตุแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนพื้นผิวถนนแล้วก็ขนย้ายซากปรักหักพังออกจากพื้นที่เกิดเหตุ ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงวางกำลังดูแลความเรียบร้อยย่านใจกลางเมืองและสถานที่ราชการโดยตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกมุมเมืองหลังมีรายงานด้านการข่าวว่าคนร้ายเตรียมก่อเหตุในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีโดยใช้ รถยนต์ที่ขโมยมาก่อเหตุประกอบระเบิดเพื่อสร้างสถานการณ์ความรุนแรง ด้านศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้เผยแพร่ภาพรถยนต์ต้องสงสัยรวม แปด คันเช่นรถกระบะนิสสันนาวาร่าสี่ประตูสีน้ำตาลทองทะเบียนขอไข่ชอชิงหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสงขลารถกระบะโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีขาวป้ายกอไก่หอหีบหกสอง เจ็ดศูนย์สองรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีเขียวลอลิงนอหนูหนึ่งเจ็ดหกกทม และรถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสีดำทะเบียนมาเลเซียนะครับ ดี ดี เอ็น สองสามสองหนึ่ง ขณะที่เจ้าหน้าที่รายงานสถิติข้อมูลรถหายไม่ได้คืนในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันยอดรวมทั้งหมด สามสิบ คันแบ่งเป็นจังหวัดปัตตานี สิบเอ็ด คันยะลา ห้า คันและนราธิวาส สิบสี่ คัน